สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANNEL อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Dosa Turunan 2025 เรื่องราวความสยอง ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆมีคน ได้ถูกบางอย่างเข้ามาเล่นงาน พวกเขาจึงต้องช่วยกันค้นหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านกลางป่า ในคืนอันเงียบสงัด มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง กำลังทำพิธีกรรมขับไล่ปีศาจ โดยอุสตาดฮาลีได้ท่องบทสวดพร้อมกับพรมน้ำมนต์ใส่ที่ตัวของหญิงสาว ปีศาจที่อยู่ในร่างของเธอก็กรีดร้องโชว์ให้เห็นดวงตาที่แดงก่ำ แล้วก็จ้องเขม็งมองหน้าของเขา แต่อุสตาดฮารีก็ไม่กลัวนะครับเขาจัดการกับมัน จนมันยอมถอยออกจากร่าง ครอบครัวของหญิงสาวที่เห็นก็ดีใจกันมากๆ ทีแรกคิดว่าทุกอย่างน่าจะจบลงแล้ว แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาด ได้ดังขึ้นอยู่ที่ข้างนอก ชายผู้เป็นพ่อที่เดินออกไปดู ก็เห็นว่าลูกกับภรรยาของเขา ถูกบางอย่างเล่นงานจนตาย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ปีศาจได้เข้าสิงร่างของหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง มันกล่าวว่าจะเล่นงานอุสตาดฮารี แต่โชคดีที่มีใครบางคนได้มาช่วยเอาไว้ ซึ่งคนคนนั้นเป็นผู้หญิง ในมือถือมีดอันแหลมคม พุ่งเป้าเล่นงานไปที่ปีศาจ จากนั้นเธอก็กระโดดหนีออกทางหน้าต่าง และหนังก็ได้ตัดมาที่ผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าดารู เป็นนักข่าวส่วนตัวของสารวัตรอาโย ตอนนี้เขาได้รับแจ้ง ว่ามีเหตุคนเสียชีวิตในห้องพัก สารวัตรอาโยก็เล่าให้ฟังว่าชายที่ตกเป็นเหยื่อถูกบางอย่างควักเอาหัวใจออกไป ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่4แล้วนะครับและก็น่าแปลกที่ส่วนมากคนที่ตายมักจะเป็นอุสตาดหรือผู้นำทางศาสนา สารวัตรอาโยจึงบอกให้ดารูรีบทำข่าวเพื่อเร่งตามจับตัวคนร้ายแต่ดูเหมือนว่าเขาอยากให้ดารูเบี่ยงเบนประเด็น ถามว่าข่าวนี้เป็นเหตุการณ์ตายทั่วไป เพื่อไม่ให้สายงานของเขาได้รับผลกระทบแต่ในระหว่างที่กำลังคุยกัน พวกเขาก็มองไปเห็นใครบางคน ที่ยืนอยู่ตรงมุมมืดแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆร่างของคนคนนั้นก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา และหนังก็ทำให้เห็นนะครับ ว่าคนที่ทำเรื่องนี้คือหญิงสาวคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าปากุญจารา เธอเป็นมือสังหารในลัทธิมืด ถวายตัวให้กับปีศาจ มีพลังชั่วร้ายตามเป็นเงา ออกล่าเอาหัวใจมนุษย์ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ปีศาจมันก็บอกนะครับ ว่ายิ่งถ้าเธอใช้พลังมากเท่าใด ร่างของเธอก็จะหมดอายุขัยเร็วขึ้น ซึ่งเธอก็ทราบเป็นอย่างดี เธอจึงบอกว่าต่อไปนี้ เธอจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เป้าหมายของเธอใกล้จะครบแล้ว และฉากก็ได้ตัดมาที่ดารู หลังจากที่เขากลับออกมา เขาก็ได้รับสายจากหัวหน้าบก.ที่โทรมาบอกว่าวันพรุ่งนี้ ให้เขาไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช เธอเป็นผู้ป่วย ที่เหมือนจะเกี่ยวข้องกับคดีในหมู่บ้านกลางป่า ซึ่งเป็นหมู่บ้านในตอนต้นเรื่องนะครับ และฉากก็ได้ตัดไปที่โรงพยาบาลจิตเวช ตอนนี้ไซมอนเจ้าหน้าที่ควบคุม กำลังออกเดินตรวจดูความเรียบร้อย ก่อนที่จะปิดไฟส่งผู้ป่วยเข้านอน ซึ่งตอนนั้นเขาก็บังเอิญได้พบกับปาโจ ผู้ป่วยที่เหมือนจะมีท่าทีแปลกๆ เขานั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง พร้อมกับชี้มือไปที่มุมห้อง เขาบอกว่าในห้องของเขา มีผีผู้หญิงสวมชุดผู้ป่วยได้ปรากฏตัวอยู่ แต่ไซมอนก็ไม่เชื่อนะครับ เขาบอกให้ปาโจรีบเข้านอน ไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษแน่ๆ ปาโจที่ทำอะไรไม่ได้ ก็รีบเอาผ้าห่มคลุมหัว แต่หนังก็เผยให้เราเห็นว่า สิ่งที่เขาพูดมา ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อนะครับ ในห้องของเขามีผีอยู่จริงๆ และหลังจากตรวจตาเสร็จ ไซมอนก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับโรมัสชายที่เป็นหัวหน้า เขาบอกว่าปาโจพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดผู้ป่วย จะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่เขาจะมองเห็นอลิน ผู้ป่วยที่ตายไปก่อนหน้านี้ โรมัสก็บอกว่าไม่หรอก เขาไม่เชื่อในเรื่องผีสาง และฉากก็ได้ตัดไปที่หญิงสาวตอนต้นเรื่อง เธอมีชื่อว่านิงรำ เธอถูกจับมาที่นี่ในข้อหาทำร้ายผู้อื่น และสาเหตุที่เธอถูกจับได้ ก็เนื่องจากคืนนั้น เธอหมดสติหลังจากต่อสู้กับปีศาจนะครับ แต่โชคดีที่เธอไม่ติดคุก เธอแค่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต และตอนนี้ปากุญจารา ก็ได้เดินทางมาที่นี่เหมือนกัน เธอใช้เวทมนต์คาถา เรียกให้ผีตายโหงปรากฏตัว ซึ่งผีตนนั้นก็คืออลินนั่นเอง แต่เธอไม่ได้ใช้ให้อลินไปจัดการนิงรำ เพราะเธอต้องการนิงรำแบบตัวเป็นๆ เธอจึงบอกว่ามีข้อแลกเปลี่ยน ถ้าอลินยอมช่วยจัดการเจ้าหน้าที่ เธอจะมอบพลังอันแก่กล้าให้กับอลิน ทางด้านอลินก็ยอมทำนะครับ ในคืนนั้น เธอได้เล่นงานเจ้าหน้าที่ไซมอน พอถึงตอนเช้า ดารูก็ได้มาสัมภาษณ์นิงรำ เนื่องจากเขาอยากจะรู้ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมมีคนไปพบเธออยู่ในป่า พร้อมกับซากศพของครอบครัวหนึ่งที่ไร้หัว นิงรำก็เผยให้รู้คร่าวๆว่าเธอ คือผู้ดูแลมนุษย์ ให้พ้นจากน้ำมือชั่วของซาตาน ไม่มีใครจัดการมันได้ นอกจากมีดอาคมที่เธอมี แต่ตอนนี้มันได้หายไปแล้ว และเธอก็ไม่มีพลังที่พอจะต่อสู้ได้ ดารูที่ได้ยินเขาก็ไม่เชื่อนะครับเขาหาว่าเธอพูดจาเพ้อเจ้อเธอจึงบอกว่าไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ช่วยตอบคำถามเธอสักหน่อย โดยเธอถามว่าตอนนี้ มีเหยื่อถูกควักหัวใจไปกี่คนแล้ว ดารูที่ได้ยินเขาก็งงนะครับว่าเธอรู้ได้ยังไง เขาจึงบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว4 คน หนึ่งรำที่ได้ยินก็บอกว่าขาดหัวใจอีก3 ดวง พวกมันก็จะทำสำเร็จนั่นจึงทำให้ดารูงงมากกว่าเดิม ว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไร ขณะเดียวกัน ความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้น เนื่องจากตอนนี้ มีคนพบศพเจ้าหน้าที่ไซมอนแล้วนิงรำจึงบอกกับดารูว่าถ้าเขาไม่ช่วยเธอ ต้องมีคนตกเป็นเหยื่อของปีศาจตนนั้นเพิ่มเธอต้องการเอาดาบของเธอคืนแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เธอจึงอยากให้เขาช่วยตามหาเธอจับไปที่มือของดารูอย่างแรง ดารูที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงตอบส่งๆว่าเขาจะช่วยเธอเองเธอจึงยอมปล่อยเขานะครับ และเธอก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไป หลังจากวันนั้นปากุญจาราก็ได้หัวใจมาครอบครองอีกดวง ส่วนดารูก็ได้ไปยังหมู่บ้านกลางป่าเพื่อที่เขาจะหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาได้พบกับอุสตัดฮารี ซึ่งอุสตัดฮารีก็พาเขาไปยังจุดเกิดเหตุ จากนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ในคืนที่นิงรำต่อสู้กับปีศาจมันคือความจริงเขาเห็นมากับตา แต่ตอนนั้นเธอก็ดันพลาดถูกปีศาจเล่นงานจนสลบไป และอุสตัดฮารีก็เล่าเรื่องแปลกอีกนะครับเขาบอกว่าหลังจากวันนั้นเขาได้มาที่บ้านหลังเดิม แต่กลับพบว่าไม่มีบ้านได้ตั้งอยู่แล้วจะเปลี่ยนไปได้หรือเปล่า ที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะถูกปีศาจหลอกเหมือนกัน หลังจากสัมภาษณ์เสร็จดารูก็ได้ขอตัวกลับนะครับส่วนทางด้านอุสตัดฮารี ก็กำลังตามออกมาแบบติดๆ แต่ก็พบว่าตอนนั้นเขาไม่สามารถเดินกลับออกมาได้ เดินยังไงมันก็วนกลับมาที่เดิม และที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะปากุญจาราได้ทำเวทมนต์สะกดเอาไว้ จากนั้นมันก็เล่นงานเขาจนตาย ส่วนทางด้านดารู ตอนนี้เขาก็บังเอิญได้เจอกับผีผู้หญิง ที่โผล่เข้ามาหลอกโชคดีที่เขารอดออกมาได้ และฉากก็ได้ตัดกลับมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้นิงรำก็กำลังหาทางหนี โดยเธอเอาผ้ามาห่อเป็นรองเท้า แล้วก็ปีนขึ้นไปที่ช่องระบายอากาศ เธอคันไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เธอต้องหยุดชะงักเมื่อเธอได้ไปเห็นพฤติกรรมอันไม่สมควรของเจ้าหน้าที่ ที่กำลังจะขืนใจผู้ป่วยหญิง และหนังก็เผยให้เรารู้ว่า เจ้าหน้าที่คนนี้ ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะครับเขาแอบทำกับผู้ป่วยจนตั้งท้องหนึ่งคน และเธอก็ถูกขังอยู่ในนี้ด้วย หนึ่งรำที่เห็นจึงรีบเข้าไปช่วย ทั้งสองต่อสู้กัน จนเสียงดังไปถึงห้องพักของเจ้าหน้าที่ พอพวกโรมัสได้ออกมา พวกเขาก็รีบจับตัวของหนิงรำเอาไว้ โดยไม่สนเลยว่าสิ่งที่เธอทำอยู่มันคืออะไร พวกเขาจับเธอกลับไปขังไว้ที่เดิมส่วนเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ลอยนวลต่อไป พอถึงตอนค่ำ ดารูก็ได้มาหาหนึ่งรำ เพื่อที่เขาจะเล่าสิ่งที่เจอให้กับเธอฟัง จากนั้นเขาก็ได้ถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ หนึ่งรำก็เผยให้รู้นะครับ ว่าเธอคือหนึ่งในกลุ่มผู้พิทักษ์ออกตามล่าหาซาตาน คนในลัทธิของเธอ ได้จัดการกับผู้นำของพวกมันแล้ว และสิ่งที่ปากุญจารากำลังทำตอนนี้ คือมันต้องการหัวใจ7ดวง เพื่อปลุกให้ผู้นำของมันฟื้นขึ้นมาจากความตาย แต่ถ้าว่าหัวใจแต่ละดวง ต้องมาจากคนที่เคยเฉียดกับความตายมาแล้ว ดารูที่ได้ยินก็เหมือนจะงงนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น และขณะที่กำลังคุยกัน จู่ๆสารวัตรอาโยก็ได้โทรเข้ามา เพื่อที่เขาจะแจ้งให้กับดารูทราบ ว่าอุตตัสฮารีได้ถูกบางอย่างเล่นงาน เขาที่ได้ยินก็ตกใจ แล้วก็รีบไปหาสารวัตรทันที แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน ที่ห้องขังของผู้ป่วยก็เกิดเรื่องนะครับ เมื่อผีอลินออกอาละวาดเล่นงานเจ้าหน้าที่ตายไป2 คน ส่วนดารูที่มาถึงห้องเก็บศพ เขาก็แปลกใจเมื่อสารวัตรอาโยบอกว่า ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ ส่วนมากพวกเขาเคยเฉียดกับความตาย ไม่ว่าจะเป็นการป่วย การเกิดอุบัติเหตุ ดารูที่ได้ยินก็เข้าใจแล้วว่า ทุกศพที่อยู่ในนี้ ล้วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่นิงรำพูด แถมตอนนั้นเขายังได้พบกับบางอย่าง ที่อยู่ในท้องของศพ เขาที่ล้วงออกมาดู ก็เห็นว่าสิ่งนั้นมันคล้ายกับด้ามมีดแต่ไม่มีคม และยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆไฟในห้องก็ได้ดับลง ทุกอย่างอยู่ในความมืด สารวัตรอาโยก็รีบเปิดไฟฉาย พอได้ส่องแสงสว่าง ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็มองไปเห็นศพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังหันมายิ้มให้กับพวกเขานะครับ แค่นั้นยังไม่พอ จู่ๆศพทั้งห้องก็ลุกพรึบขึ้นมา และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เป็นเพราะฝีมือของปากุญจารานะครับ เธอมาที่นี่ด้วย แล้วเธอก็ใช้เวทมนต์ปลุกให้ผีขึ้นมาจากความตาย มันพยายามเล่นงานพวกเขา จนสารวัตรอาโยเอาชีวิตไม่รอด โชคดีที่ดารูนี้ออกมาได้ และตอนนี้ที่โรงพยาบาล ก็กำลังอพยพผู้ป่วย พ่อนิงรำถูกปล่อยตัว เธอก็บอกให้ทุกคนรีบออกไป จากนั้นเธอก็เข้าต่อสู้กับพีอาริน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ปากุญจาราได้มาหาผู้หญิงที่ตั้งท้อง หนิงรำก็รู้ทันที ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องถูกใช้สังเวยในพิธีกรรม เธอจึงรีบเข้าต่อสู้กับอาริน เพื่อจะไปช่วยผู้หญิงคนนั้นนะครับ แต่พีอารินมันก็ไม่ยอมง่ายๆ มันเล่นงานเธอจนได้รับบาดเจ็บ ทีแรกนิงรำก็เหมือนจะสู้ไม่ไหว พลังของเธอเริ่มหมด แต่ก็โชคดีที่ดารูได้มาช่วยเอาไว้ เขาโยนบางอย่างให้กับเธอ ซึ่งหนังก็เผยให้เราเห็นว่า พอเธอได้จับด้ามอันนั้น จู่ๆมีดก็ได้ปรากฏออกมา แล้วเธอก็จัดการกับพีอารินทันที แต่ยังไงก็ตาม เธอก็ไม่สามารถช่วยผู้หญิงคนนั้นทันนะครับ ผู้หญิงคนนั้นถูกจัดการไปแล้ว และตอนนี้เธอก็กำลังอยู่ในพิธีปลุกปีศาจ ปากุญจาราได้เอาหัวใจทั้ง7ดวง มาล้อมไว้ที่ตัวของผู้หญิงคนนั้น และดูเหมือนว่าพิธีกรรมจะสำเร็จแล้ว หล่อแค่ผู้นำปีศาจได้ปรากฏตัวออกมา แต่ทว่านิงรำก็ไม่ยอมนะครับเธอพุ่งเข้าไปต่อสู้กับปากุญจารา ต่างคนต่างงัดพลังใส่กัน ซึ่งมีแต่คนเทพๆแต่ไม่รู้ว่าเธอไปทำอีท่าไหน จู่ๆมีดของนิงรำดันหลุดมือ ปากุญจาราจึงจะใช้โอกาสนี้เข้าเล่นงานเธอนะครับโชคดีที่ดารูได้เข้ามาช่วยเอาไว้อีกครั้ง เขายื่นมีดมาให้กับเธอ พอนิงรามคว้ามีดได้ เธอก็จัดการกับปากุญจาราทันที แต่ถึงอย่างนั้นปากุญจาราก็ยังไม่ตายแค่เธอไม่มีพลังของปีศาจแล้ว ส่วนทางด้านนิงรำ เธอก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเธอเปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการกับผู้นำปีศาจที่กำลังจะคลอดออกมาจากท้องผู้หญิงคนนั้นเธอใส่ไม่ยั้งจนผู้นำปีศาจได้ตายรอบสอง แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะปากุญจารายังไม่ถูกจัดการ แถมเธอยังหายตัวไปอีกด้วย จะตามตอนนี้ก็ยากเพราะข้างนอกกำลังมีการอพยพผู้ป่วยไปที่อื่น แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่าปากุญจาราไม่ได้หายไปไหน เธอแอบแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ป่วย เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงก็คือคนแก่ แต่พวกเจ้าหน้าที่ดันไม่รู้เธอจึงแอบหลบหนีไปได้นั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังผีแนว hardcore ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ซาวแสงสีเสียง การทำพิธีกรรมลึกลับ รวมไปถึงฉากหลอกของผี ที่ทำออกมาได้หลอนดุดันมากๆ แถมตอนจบ หนังยังได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ